คนเขาไม่ยอม คนเขาไม่ยอม เขาไปปกป้องสิทธิ์เขาเสียงเขา แต่ดิฉันรู้สึกว่า มันน่าจะมีระบบอะไรที่มันดีกว่านี้แล้ว มันน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะ แล้วมีบางเขตตลกมากเลยคือมุดแบบ มุดมุดหัวเข้าไปกาคะแนนนะเห็นไหม มุดหัวเข้าไปมันก็สรรหาจะทำกันเนาะมันไม่อายผีสางเนาะ มุดหัว มุดหัวเข้าไปซุกมึงมุดหัวเข้าไปทำไม มึงมุดหัวเข้าไปทำไมกระดานตั้งเยอะแยะทำไมมึงไม่กระเถิบไม่เลื่อนให้มึงกาให้มันเห็นชัดๆอืม บางหน่วย บางหน่วยเป็นสิบขีดนับเป็นห้าอย่างเงี้ย <laughs> ได้เยอะไปไงได้เยอะไปกูก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีแบบไหนให้ กูจะหาวิธีแบบไหนตัดคะแนนมึงแล้วกูก็ขีดเลยปกติขีดสี่เขาจะคาปุ๊บเป็นห้าเนาะ แล้วเขานับคะแนนใช่ปะ ปุ๊บแต่อีนี่สิบเลยค่ะ <laughs> ทำไมมันดูแน่นๆจังวะเอาเวลานับนับเท่าไหร่นับห้า แต่ขีดไปเป็นสิบอะ ขีดไปเป็นสิบเสียงนับแค่ห้าพอนับห้าพอมึงได้เยอะหมั่นไส้ <laughs> โอ๊ยสารพัดเนาะ สารพัดเนาะ เออญี่ปุ่นนะทำไมไม่ไปดูเขาไปดูงานที่ไหนกันนะทำไมเขาไม่ไปดูงานญี่ปุ่น ดูงานมาจากที่ไหนกันคะทำไมไม่ไปดูญี่ปุ่น ฮะกกตเนี่ยเขาไปดูงานที่ไหนกัน ฮะทำไมไม่ไปดูญี่ปุ่นโอ้ พักนะพักพัก พักนะไอ้ที่มายืนขานกันแล้วขานกันแบบไม่โปร่งใสเนี่ยพักก่อน แก้มแพรรี่คือแก้มอิ่มบุญ <laughs> ไปดูมาจากเขมรเหรอฮะไปดูมาจากไหนคะวิธีนับคะแนนเนี่ย เขมรโมเดลเหรอ ดิฉันไม่ติดนะ ถ้าโปร่งใสใครได้ดิฉันไม่ติดเลย จะสีน้ำเงินสีอะไรสีแดงเอาไปเถอะ แต่ว่าขอให้มันโปร่งใส เราก็อยากเห็นแบบประเทศเดินหน้าเนาะไม่ต้องมาเสียเวลาแบบเนี้ย อันนี้ต้องเสียเวลามาประท้วงกันอะไรกันอีกเสียเวลาแทนที่ผู้คนเขาจะได้มูฟเตรียมอ่าเห็นการทำงานของรัฐบาลใหม่อันนี้ต้องมาฟ้องร้องกันอะไรกันโอ้ยกว่าจะเดินเรื่อง เดินราว เออใช่ระวังนะระวังจะเครียดมาดูช่องนี้ฉันไม่เครียดค่ะ นี่ฉันไม่เครียด อืม กินส้มตำค่ะพี่ กินส้มตำ ตำมาตำส้ม พ่อที่บ้านเครียดมากเอาตายห่าแล้ว พ่อที่บ้านเครียดเหรอคะ พ่อเลือกอะไรคะ เลือกพี่เต้ อ้าวทำไมรู้อ่ะ อ้าวดูจากไหนเนี่ยทำไมไปดูเร็วจังว่าดิฉันลำอ่ะวันนี้ไอ้ตะเหรอใช่ไหมตะเหรอ ดิฉันยังไม่ได้ลงของดิฉันเลย ไปดูจากไหนกันเนี่ย เหรอไอ้ตะเอาไปลงเหรอ ไอ้ห่านี่เร็วนะ มีนะคะสนใจทักแชทได้ค่ะ ลูกค้าถามหากากหมูเจียวล้วน เฮ้ยทุกคนเอานี้มากินดีกว่า กากหมูกากหมู
ใจวันที่มีฝนพรำแต่ว่าฉันจะก้าวต่อไปตามหมู่มวลเมฆ
ทุกคนเดี๋ยวไปเอาน้ำพริกมากินดีกว่ามีน้ำพริกอยู่ในถุงนี่หว่า กินหน่อยวันนี้หิวอ่ะ อยากมีผัวสี่คนต้องเลือกพี่เต้โอ้ย ทำได้หรือเปล่า ทำไม่ได้หรอ ไปเป็นอิสลามง่ายกว่า เดี๋ยวอันนี้มา ตรงนี้นะ โอ้แอบกินกากหมูหมดเลยเนี่ย กากหมูฉันหมดเลยอ่ะ ทุกคน กินน้ำพริกกากหมูกัน ถุงนี้แกะแล้ว กินให้มันหมดซะ กินให้มันหมดซะ นี่ โอ้ถุงใหญ่มาก ถุงใหญ่มาก ถ้าคุณเต้ฮาดีใช่เอาฮาได้อยู่แต่เอาเอาจริงจังมันน่าไม่ได้อะครับทุกคน รู้ว่าฮา แต่ขอแค่เอาฮาพอ เหรอ อ้าวเหรอ วันนี้นางบ่นปวดขาอยู่นะ วันนี้นางบ่นปวดขาไหมครับน้ำฝนเนี่ย สงสารนางอยู่นะ บ่นปวดขา เหรอ เพราะบอกแล้วว่าเอ็นฉีกหรือเปล่า ไหนดูสิ ชินาลิน
ไม่มีสิทธิพิเศษ
เรียบร้อยเอ็นฉีก กำ <laughs> น้ำฝน เออ
ไม่มีสิทธิ
น้ำพริกกากหมูแพรรี่ค่ะ
วันที่ฟ้าไม่เป็นดังใจวันที่มี
นี่ อยากกินไหมน้ำพริกกากหมูเลิศเลิศ น้ำพริกกากหมูเลิศเลิศ ไม่เป็นไรครับวันนี้หิว วันนี้ให้รางวัลตัวเองก่อนวันนี้ใช้พลังงานไปเยอะ เดินเยอะเต้นเยอะ เดินเยอะเต้นเยอะ <laughs> ใครไม่สนุกกูสนุก คนดูแปดคนเอง ขายของจ๋าไปมันก็ไม่ได้นะทุกคนมัน คนคนไม่ดูอ่ะขายของจ๋าไป ขายของจ๋าไป ยากขายของยุคนี้เป็นหมด ดิฉันยังเป็นเลย เวลาขายของอะคนไม่ใช่จะดูเยอะนะทุกคน ยุคนี้อะไรก็ยาก ขายของไม่ใช่ง่ายเด้อ เนาะทุกคนเนาะทุกคนว่าไหม ขายของมันใช่ง่ายนะ ใช่มันต้องฮาฮา ขายของยากมากเข้าใจเลย เข้าใจพี่ปองค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นแม่ค้าอยู่ เข้าใจดีอย่างยิ่ง เราก็เป็นแม่ค้าอยู่เราก็รู้มันขายยาก แล้วขายครีมมันการตลาดมันต้อง ขายครีมขายพวกอาหารเสริมพวกอะไรกาแฟกาแฟ คือมันมันต้องแข่งกับเขาอะเข้าใจไหมทุกคนคือมัน คือมัน มันล้นตลาด มันเป็นสินค้าล้นตลาด อืม แต่ดีตรงที่พี่เก่งอ่ะพี่เก่งแกน่ารักนะพี่ทนายเก่งอ่ะ ก็ถามแล้วว่าเออทำไมแบบ ทำคือไอ้ทำครีมให้พี่ปองเขาก็บอกว่าก็เขาเปิดโรงงานครีม เขาก็ support ได้ในจุดนี้เขาก็อยาก support แล้วทุกคนเดี๋ยวฉันลงให้ดูนะ มาสิมา ร้อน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 
ยังยังไม่มา
แว่นสวยอ่ะ สวัสดีทุกคนทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปนะ เอารูปมาด้วยนะเดี๋ยวจะเอาไปเพื่อนไปลง ไปดูตัวเองในเคสได้เลย ทุกคนเดี๋ยวไปดูนะไปดูนางรำ สวัสดีค่ะ แต่งคลิปแป๊บหนึ่งนะทุกคน แต่งคลิปแป๊บหนึ่ง เสียดายไม่มีเจ๊ปอว่ะวันนี้เจ๊ปอน่าจะไปเต้น เออถ้ามีเจ๊ปอสนุกเลยเนี่ยเจ๊ปอน่าจะไป มีทุเรียนขายแล้วเหรอไม่มีค่ะชลบุรีตึงมากอืม ใช่ที่จันทร์ก็ไปกกตไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวลองติดตาม รอติดตามอยู่ค่ะว่าที่จันทร์สรุปได้ข้อสรุปยังไง รอดูว่าได้ข้อสรุปไหม ได้ข้อสรุปเท่ากับโยนกันไปโยนกันมาน่าเบื่อ ชอบโยนกันไปชอบโยนกันมา คนนู้นไม่มีอำนาจคนนี้ไม่มีอำนาจ และสรุปใครมีอำนาจ โยนกันไปโยนกันมาอยู่นะ มาสิมาสิมาสิ ร้อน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  เอาลูกไปด้วยนะเดี๋ยวจะเอาบ้านขึ้นไปลง หลายจังหวัดเริ่มออกมาประท้วงใช่ค่ะ ก็มันไม่โปร่งใสอ่ะเข้าบ้านแล้ว ไข่ตุ๋น อยู่ไหนนะลูก เข้าบ้านมาแล้ว ร้องทำไมอ่ะ เข้าบ้านปะ เออเออเออ